สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาการต้มกาแฟด้วยโมกาพอตแล้วมันไหลหรือมันพุ่งแรงเกินไปนะครับ ผมจะใช้เทคนิคของผมเองนะครับ ที่ทำอยู่ทุกวัน แล้วก็กาแฟไหลออกมาได้สวยมากๆนะครับ ก็ปกติเลยครับ ผมจะใช้น้ำร้อนในการต้มนะครับ นี่เป็นกาแฟที่ผมบดเอาไว้แล้วนะครับ ปรับไปที่ 11 คลิก แล้วก็เทใส่กรวยเลย แล้วเราก็ต้องใช้ที่กดกดลงไปให้มันเรียบๆนะครับ แต่อย่ากดแรงเกินไปนะครับ ไม่งั้นแรงดันมันจะขึ้นมาไม่ถึงทำให้กาแฟไม่ไหล เราก็ต้องปาดขอบด้วยนะครับ เวลาเราหมุน มันจะทำให้เราหมุนปิดไม่สนิทนะครับ เราก็ต้องหมุนให้แน่นๆ อย่าให้มีน้ำรั่วไหลออกมา เสร็จแล้วก็เอาเตาออกมาพร้อมต้มเลยนะครับ ก็จะเปิดไฟปานกลางนะครับ ไม่แรงมากแล้วก็ไม่เบามาก เพราะว่าเราใช้น้ำร้อนในการต้มแล้วนะครับ มันก็จะเดือดเร็วกว่าปกติ แล้วก็ต้องประคองไฟเอาไว้อย่าให้มันร้อนเกินไปครับ เราก็จะได้กาแฟไหลออกมาสวยๆ แถมครีมาตอนท้ายด้วยครับผม